สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเชอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ข่าวนี้เป็นข่าวที่สองนะคะ ซึ่งก็เป็นความคืบหน้าของแผนแพ็กเกจ สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ที่มิตช์ แมคคอนเนลเนี่ยเขาได้ออกมาแถลงการค่ะ รวมถึงข่าวเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ กับชนิดของวัคซีน และข่าวสุดท้ายก็เป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเตรียมสั่งซื้อยารักษาโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาคุยกันถึงสถานการณ์ของเพดานหนี้กันนะคะ เมื่อวันจันทร์เนี่ยชัคชูเมอร์ได้กล่าวว่าจะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งในวันพุธก็คือเมื่อวานนี้นะคะ และไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เขาจะต้องผ่านบิลไปให้ได้ภายในอาทิตย์นี้ค่ะ เมื่อวานนี้ทางด้านของเจเน็ต เยเลนนะคะ รัฐมนตรีคลังก็ได้มีการออกสื่อสัมภาษณ์นะคะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเขาได้กำหนดเส้นตายไว้วันที่ สิบแปด ตุลาคม เนื่องมาจากว่าเงินกำลังจะหมดลงนะคะ และนักข่าวก็ได้ถามถึงการคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรในเมื่อมิตช์ แมคคอนเนลเนี่ยก็ได้กล่าวในวันอังคารว่าความรับผิดชอบนี้เป็นของพรรคเดโมแครต ส่วนโจมันชินนะคะก็บอกว่าแนวทางนี้เนี่ยอาจจะจบลงด้วยกระบวนการ reconciliation process นะคะ ซึ่งอาจจะต้องมีการลดราคาลงไปค่ะ ซึ่งเจเน็ต เยเลนนะคะก็ได้ตอบนักข่าวโดยสรุปว่าเธอเองสนับสนุนเรื่องของการผ่านบิลนี้ไปอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่หลังสงครามโลกแล้วค่ะ ในขณะนี้เนี่ยประเทศก็มีปัญหาเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อประเทศมีการขาดดุลงบประมาณ รัฐบาลก็ต้องแก้ไขกับวิกฤตต่างๆเป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งก็คือการเพิ่มเพดานหนี้นี่เองค่ะ แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจดำเนินต่อไปและประเทศไม่ตกอยู่ในความเสี่ยง อีกอย่างนึงนะคะก็คือควรที่จะเป็นความรับผิดชอบของทั้งสองฝ่ายนะคะ เพียงแต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่าสภาคองเกรสเนี่ยเขาจะตัดสินใจอย่างไรค่ะ และเธอก็เห็นว่ารายละเอียดทั้งหมดในแผนนะคะเป็นสิ่งจำเป็นของประเทศชาติอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนสะพาน ท่าเรือสนามบิน สถานีชาร์จพลังงานไฟฟ้า และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยค่ะ อีกส่วนของแผนแพ็กเกจนะคะก็เป็นเรื่องของการดูแลประชาชน ผู้สูงอายุและเด็กนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของประเทศชาติในอนาคตต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะก็กล่าวว่าแผนงานนี้ไม่เกี่ยวกับว่าจะไปทางซ้ายทางขวาหรือว่าตรงกลางนะคะเมื่อเทียบกับความก้าวหน้าของประเทศ ประเทศเรานะคะเป็นผู้นำโลก แต่ว่าเรากลับปล่อยให้โลกผ่านไปประเทศพัฒนาอื่นๆเนี่ยกำลังเดินแซงหน้าเราอยู่นะคะถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรกับการปรับเปลี่ยนประเทศค่ะ และอีกอย่างนะคะประเทศเราก็กำลังจะเดินถอยหลังลงไปเรื่อยๆค่ะ การลงทุนเหล่านี้ก็เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นคนในประเทศก็จะมีโอกาสมากขึ้นแผนงานนี้จะยกระดับชาวอเมริกันอีกด้วยนะคะ สำหรับเรื่องของการปรับราคาแผนแพ็กเกจเนี่ย โจไบเดนก็ได้ออกมากล่าวว่าราคาแผนแพ็กเกจเนี่ยโดยสรุปนะคะน่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านถึง สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ และในช่วงเวลาหลังพักเที่ยงของวันพุธนะคะผู้นำพรรครีพับลิกันมิชแมคคอนเนลก็ออกมาแถลงการว่าทางพรรคนะคะมีแนวคิดในการแก้ไขสถานการณ์เพดานหนี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าชัค ชูเมอร์เนี่ยเขาจะเปิดใจรับฟังหรือไม่ค่ะ ซึ่งเขากล่าวว่า ริพับลิกันจะอนุญาตให้เดโมแครตนะคะเพิ่มเพดานหนี้ได้แต่ว่าจะเป็นแผนงบประมาณระยะสั้นนะคะที่อยู่ในระยะเวลาสองเดือนโดยไม่ต้องใช้กระบวนการ reconciliation process ให้ยุ่งยากและกินเวลานานค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ระดับชาติและก็วิกฤตเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็จนกว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยจะสามารถผ่านแนวทางการแก้ไขที่ถาวรได้ก่อนสิ้นปีนี้ค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะแมคคอนเนลเขาก็ยังบอกอีกแนวทางหนึ่งนะคะว่า เขาเองก็เสนอให้มีการเร่งกระบวนการ reconciliation process นะคะเพื่อเพิ่มวงเงินหนี้ถ้าหากว่าเดโมแครตสนใจที่จะเลือกไปในเส้นทางนั้นนะคะ ทางฝั่งเดโมแครตเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยินดีรับข้อเสนอของแมคคอนเนลซึ่งเป็นเพียงวิธีการแก้ไขปัญหาชั่วคราวนะคะในเรื่องนี้ ดังนั้นถ้าหากว่าข้อเสนอนี้ผ่านประเทศก็จะผ่านการผิดนัดไปได้นะคะหลังจากนั้น เดโมแครตก็จะมีเวลามากขึ้นในการออกกฎหมายแก้ปัญหาระยะยาวด้วยตนเองค่ะ สมาชิกของเดโมแครตบางส่วนนะคะรวมทั้งสวคริสเมอร์ฟี่นะคะที่ได้ออกมากล่าวว่าพวกเขายินดีที่จะยอมรับการปรับขึ้นวงเงินหนี้ระยะสั้นแต่ว่าพวกเขาไม่ตกลงในเรื่องของการใช้กระบวนการ reconciliation process ค่ะ ทางฝั่งของโฆษกทำเนียบขาวนะคะเจนซากีเนี่ยก็กล่าวว่าคำแถลงการของแมคคอนเนลเนี่ยไม่ใช่ข้อเสนออย่างเป็นทางการนะคะและนี่ก็เป็นเพียงรายละเอียดที่ได้รับการนำเสนอให้มีทางเลือกใหม่ที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะ สิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเราทุกคนนะคะก็ยังคงทำงานอย่างเต็มที่ในที่ประชุมสภา คราวนี้เราไปต่อกันข่าวที่สองนะคะ ข่าวนี้ก็เป็นเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าเรื่องของวัคซีนที่จะถูกกำหนดเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ยเขาใช้วัคซีนของบริษัทไหนบ้างคะที่จะเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ค่ะ กำหนดในการเปิดประเทศของสหรัฐอเมริกานะคะ ทางทำเนียบขาวประกาศมาว่าจะมีผลในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งคนที่เดินทางเข้ามาต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนก่อนขึ้นเครื่อง โดยประเทศที่สหรัฐได้เคยสั่งห้ามไว้นะคะ ก็คือ มีประเทศจีน สหราชอาณาจักร ประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป ยี่สิบหก ประเทศนะคะ รวมถึงบราซิล ไอร์แลนด์ อินเดีย อิหร่าน แล้วก็แอฟริกาใต้ค่ะ ผู้เดินทางทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะมีสถานะการฉีดวัคซีนอย่างไร จะต้องแสดงหลักฐานผลการตรวจโควิดเป็นลบ โดยจะต้องทำการตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สาม วันนะคะ ก่อนออกเดินทางมายังสหรัฐอเมริกา และสำหรับเด็กนะคะ ทางทำเนียบขาวเองเนี่ย เขาก็ไม่มีการแจ้งรายละเอียดส่วนนี้นะคะว่าเด็กที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจอะไรบ้างเมื่อเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ส่วนเรื่องของวัคซีนนะคะ ทำเนียบขาวบอกว่าให้ใช้วัคซีนที่ทาง ซี ดี ซี เป็นผู้กำหนดนะคะ โดยที่ทาง ซี ดี ซี เนี่ยเขาก็ระบุว่าคนที่เดินทางเข้ามาในสหรัฐจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ โดยองค์การอนามัยโลก ซึ่งก็จะมีวัคซีนของไฟเซอร์ โมเดอร์นา จอห์นสัน จอห์นสัน นะคะ ที่ใช้ในสหรัฐอเมริกา ส่วนวัคซีนชนิดอื่นๆที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลกแล้ว และใช้กันหลายๆประเทศนะคะ ก็จะมีของ แอสตราเซเนกา ซิโนแวค ที่เป็นของจีนนะคะ ส่วนวัคซีนของสปุตนิกวีของรัสเซียเนี่ยยังไม่มีการอนุมัติค่ะ ไปต่อกันที่ปัญหาใหญ่ในขณะนี้นะคะ ในสหรัฐอเมริกาเราเนี่ย ตอนนี้การระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยังคงอยู่นะคะ แล้วก็ประชาชนเนี่ยเขาต้องการชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่หลายๆบริษัทหรือว่าร้านค้าเนี่ยนายจ้างเขาก็เปิดธุรกิจกันมาพักใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีการกักตุนชุดตรวจหาเชื้อ หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเขาได้มีการประกาศไปในเดือนกันยายนนะคะ ที่ผ่านมาว่าจะออกข้อกำหนดสำหรับกิจการที่มีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คน ให้พนักงานที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทุกคนเนี่ยต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อค่ะ ในการหาชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เป็นที่ต้องการมากขึ้น แล้วก็ทำให้ วันนี้เนี่ยมีปัญหาขาดแคลน ส่งผลให้หน่วยงานทางรัฐนะคะ แล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีปัญหามานานแล้วนะคะ หลังจากที่มียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าค่ะ คราวนี้เรามาดูว่ารัฐบาลเขาจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้อย่างไรนะคะ วันนี้ล่าสุดเนี่ย รัฐบาลสหรัฐเตรียมเพิ่มงบประมาณอีก หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะคะในการซื้อชุดตรวจโควิด แล้วก็เพิ่มอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านชุด หลังจากที่เคยประกาศงบไปแล้วนะคะ สองพัน ล้านเหรียญ โดยที่รัฐบาลนะคะเขาก็มีเป้าหมายเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของประชาชนในสหรัฐอเมริกาให้ได้มากกว่าเดิม สี่ เท่าตัวภายในเดือนธันวาคมนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางสหรัฐยังเตรียมเพิ่มจำนวนร้านขายยาที่ให้บริการตรวจโควิด สิบเก้า ฟรีนะคะเป็น สองหมื่น แห่ง ก็เพิ่มขึ้นจากเท่าเดิม หนึ่ง เท่าตัวค่ะ ส่วนเรื่องของยาโมโนพิราเวียนะคะของบริษัทเมอร์ก ทางเราเนี่ยได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ถึงประสิทธิภาพแล้วนะคะ ในวันนี้ยาตัวนี้ยังอยู่ในช่วงของการยื่นเรื่องต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ เพื่อขออนุมัติให้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งถ้าหากว่าผ่านการอนุมัติก็จะทำให้เมอร์กเนี่ยเป็นบริษัทแรกของโลกที่ผลิตและจำหน่ายยารักษาโควิด สิบเก้า แบบรับประทานค่ะ อย่างน้อยนะคะเราก็อุ่นใจมากขึ้นเพราะว่าบริษัทเมอร์กเนี่ยเป็นบริษัทยารายใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ในการสั่งซื้อยานะคะสหรัฐเราเนี่ยก็ได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยสหรัฐนะคะเป็นลูกค้าสำคัญรายแรกของเมอร์กนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการสั่งซื้อแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านชุด ในราคาชุดละ เจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์นะคะ อีกทั้งนะคะสหรัฐเราเนี่ยก็ยังมีสิทธิพิเศษนะคะในการซื้อเพิ่มเติมได้อีก สามจุดห้า ล้านชุดนะคะ โดยการรักษาด้วยยาโมนูพิราเวีย หนึ่งชุดเนี่ยจะใช้ สี่สิบ เม็ด แบ่งรับประทานต่อเนื่อง ห้า วัน วันละ แปด เม็ดนะคะ แบ่งเป็น สอง ครั้ง ครั้งละ สี่ เม็ดค่ะ ส่วนประเทศอื่นๆนะคะ ก็มีสิงคโปร์ ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ไต้หวัน มาเลเซีย และประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ย กรมการแพทย์ได้หารือกับ เอ็ม เอส ดี ซึ่งเป็นบริษัทลูกของเมอร์กนะคะ ตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมา จากนั้นนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยาเนี่ย เขาก็ได้มีการจัดหาจัดซื้อแล้วก็สั่งจองนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าในช่วงกันยายนถึงตุลาคมเนี่ย ประเทศไทยได้ทำสัญญาซื้อขายยาโมนูพิราเวีย แล้วก็มีข้อตกลงบางส่วนนะคะ ที่เขาบอกว่าต้องเก็บเป็นความลับ โดยที่ได้เซ็นสัญญาเสร็จแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ขณะนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างเตรียมเอกสารขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ที่สหรัฐอเมริกาเราก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเตรียมขึ้นทะเบียนกับ องค์การอาหารและยาของประเทศไทยนะคะ ประมาณเดือนพฤศจิกายน